เนื้อเปื่อยมาก พี่เมยท้องได้2 เดือน
คนดีสไตล์
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคนดีสไตล์ตอนเด็กอ้วนก็จะกินเก่งกินเก่งที่สุด
เบียดด้วย เด็ก
วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อสูตรยายสมอีกแล้
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ว
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยว มา introduce ให้ฟังว่ามีอะไรบ้างอันนี้มีปากหนามเนาะ
แซ่บ เมยชอบกินมาก
แล้วก็เนื้อเปื่อย ดูดิ คือเปื่อยมากอะเปื่อยแบบว่าเธอเชื่อไหมต้มตั้งแต่วันไหน ตั้งแต่ศุกร์ที่แล้ว ใช่ เป็นเนื้อหนึ่งอาทิตย์เต็ม ลูกชิ้นเนื้อโกเด้ง
แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวที่
มาก มันดึงๆอะมันดึงๆอะมัน
มันแบบจุยจุย
เห็นไหม แล้วก็มีอันนี้ด้วย ผ้าคีริ้ว
คนดีชอบ
ชอบผ้าคีริ้วกรอบๆนะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย มีเยอะมากมีปอด
เยอะมาก เป็นเครื่องในตามใจเราอะว่าบ้านเราชอบกินอะไรอะ
ใช่ แล้วก็มีอันนี้ด้วย ตับเหล็ก
ตับเหล็กยายสมชอบ
ใช่ ตับเหล็ก น้องนี่ น้ำส้มก็ชอบกินเปรี้ยวเผ็ดมากแบบ
อะไรนะ
เอาเลย
อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อเปื่อยมาก อีกเนื้อนึงที่ชอบกินอ่ะเอ็นแก้ว ลืม
เมื่อวานไปซื้อเครื่องใน แต่ว่าเนื้อเนี่ยซื้อไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
โอ้อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมาก
อันนี้ปากหนาม มันมีชื่ออื่นอีกไหม
เราเห็นที่ร้านก็เขียนว่าปากหนาม
ปากหนามเปื่อยมาก โคตรอร่อย ลองชิม นี่ปากหนาม
มันชอบกินปากหนามมาก
โอ้โหโคตรอร่อย
ปากหนามเป็นเครื่องในที่แบบ อร่อยที่สุดในชีวิต
นี่ เดี๋ยวกินอันนี้ให้ดู เกาเหลา ก็คือตับเหล็ก เวลากินเกาเหลามันชอบใส่กับพริกเนี่ย พริกอย่างเงี้ย พริกก็จะใส่พริกป่น น้ำส้ม แล้วก็น้ำปลาแค่นี้
ปวดกระล้ำกว่าอีกอ่ะ
โหมันแบบ อ่ะทุกคนดู โอ้โห เป็นไง โคตรอร่อย
เปรี้ยวเค็มเผ็ด ลูกชิ้นได้เยอะมากเลยอ่ะ ดีใจ
ลูกชิ้นคน5ลูก5ลูก5ลูก ทั้งหมด15ลูก อันนี้เนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อย1อาทิตย์ แล้วก็ใส่ไป
น้องระวัง
ปอดนี่ปอด ดิ ว่าปอดนุ่มๆเด้งๆจัดไป อร่อย
เธอเลือกไหมเขาพอดีกระเพาะเขามากเลยเขาอิ่มแล้วเนี่ยอิ่มพอดี
ใช่ อันนี้ ผ้าคีริ้ว นี่ กรุบกรุบกรอบกรอบหอมหอม อู้ ไม่เสียงปะ
ฟิน ได้ยิน เสียงมันดูแบบกรุบกรอบมากๆ
กรอบมาก ขอบของตับเหล็กอะ ดูดิไม่อยากเลยป่ะนี่มันเป็นขอบเงี้ย มา
ให้ดูฝั่งมนๆอ่ะกลมๆอ่ะ เออ เออ ให้หมด
อ๋อ
เออ
เปื่อยมาก นี่อันนี้รวมเดี๋ยวรวมดาว เนื้อเปื่อย ผักคีริ้วอันนี้รวมดาว
อืม
แป๊บนึง ปากหนาม
ให้เมย์ป้อน
เอาแค่นี้ก่อน
เธอชอบกินปากหนามใช่ไหมเธอห่วงไหม
กินเลยกินเลยใช่เธอชอบกินปากหนามมากกว่าเรา
พูดถึงกระแสที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถกเถียงกันอยู่ตอนนี้ คือเป็นกระแสเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่ช่วงหนึ่งว่าเด็กๆรณรงค์กันว่าเราจะไม่ไปฉีดไฟเซอร์ด้วยกันอะไรเงี้ยหนูต้องหาข้อมูลดีๆว่าไม่ฉีดเพราะอะไรอย่าเอาเป็นเรื่องแค่ว่าเรื่องแบบกลุ่มนิยมอะตรงนี้นิยมว่าไม่ฉีดกูก็จะไม่ฉีดก็จะแบบห้าวห้าวเป้งอะไรประมาณเนี้ยกับเรื่องบางเรื่องอะเมย์รู้สึกว่ามันไม่ใช่ความเท่อะ
อืม
แล้วก็เข้าใจน้องๆนะน้องๆบางคนที่เลือกที่จะไม่ฉีดเนี่ย อาจจะแบบหนูไม่ได้เท่อะไรเลยค่ะแต่หนูอะหาข้อมูลมาหรือผู้ปกครองหนูมาบังคับว่าไม่ให้ฉีดเพราะกลัวจะเป็นอันตราย
อืม
ต่อชีวิตซึ่งเราจะบอกว่าผู้ปกครองอะศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วนให้ ให้กระจ่างก่อนค่อยตัดสินใจว่าจะให้ลูกตัวเองฉีดหรือไม่ฉีด
อืม
ไม่ใช่มาแบบว่าฟังข้อมูลตื้นๆอาจจะแบบคลิปบางคลิป
อย่าอคติด้วยอย่าอคติ
โพสต์บางโพสต์ ก็เลยเลือกที่จะไม่ฉีดอ่ะมันไม่ได้จบแค่นั้นอ่ะมันเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยมันไม่ใช่ว่าแค่เราไม่ฉีดแล้วถ้ากูดวงดีไม่ติดก็โชคดีไปแต่พอกูติดกูก็รักษาของกูไปมันไม่ใช่แบบนั้นนะมันเป็นเรื่องของสังคมด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นอ่ะ เราต้องใจกว้างๆหน่อยอ่ะ เราต้องหาข้อดีข้อเสียให้มันได้จริงๆโดยที่เราไม่ได้อคติกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย ต้องเสพข่าวอย่างมีสติ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็ต้องไปหาสื่ออื่นไปหาข้อมูลอื่นไปหาผลวิจัยอื่นเพื่อมารองรับกับความจริงกับสื่อที่เราได้รับมาด้วยแล้วก็มาแบบ discuss กันก็ได้ว่า
อืม
นั่นอะเรื่องนี้สำคัญเพราะว่าทุกวันนี้
เอาง่าย
fake news ก็เยอะเอาตรงๆเลยไม่ว่าไม่ต้องเรื่องวัคซีนนะ fake news กับเรื่องอะไรต่างๆนานาเยอะมากเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องเสพข่าวอย่างมีสติสิ่งที่ขาดไปจากเมื่อก่อนนั่นคือการกรองอะเช่นแบบมี fake news มาพูดว่าพี่เมยท้องได้2 เดือนเชื่อเลยซึ่งบางทีแบบไปท้องกับใครก่อนหรือว่าไปมีชู้จริงไหม
ๆอืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นแค่เรื่องตื้นๆที่แบบอยากจะฝากให้คิดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ fake news เยอะจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรเหมือนกัน
มองเยอะๆดูเยอะๆดูหลายๆที่แล้วเอามาไต่ตองคิดวิเคราะห์ด้วยตัวเองก่อนที่จะทำให้สารมันส่งไปถึงใคร
ฉันก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็หมดแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเราสองคนจะมากินอะไรและแตนดีจะมาร่วมแจมอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อิ่มมาก